สวัสดีครับผม ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Big Review Series นะฮะ วันนี้จะมารีวิวซีรีส์ของ Disneyplus ที่เป็นซีรีส์ Marvel นะฮะ นั่นก็คือ Wanda Vision นั่นเองนะครับ เป็นซีรีส์ที่ พูดถึง 2 ตัวละครที่เราจะเห็นในหนัง Avenger หรือว่าหนังเรื่องอื่นๆนะฮะของ Marvel ใช่ไหมฮะในจักรวาลหลัก ก็เขาก็จะมีภาคแยกมาเป็นซีรีส์ที่เราก็รู้กันอยู่แล้วว่า Wanda กับ Vision เนี่ยเขาแบบเป็นคู่รักกันใช่ไหมแล้ว Wanda กับ Vision เขาก็จะเป็นแบบอารมณ์เหมือนกับว่าก็เวลาอยู่ในหนัง Avenger เนี่ยเราก็จะเห็นเขามีฉากสวีทเล็กๆน้อยๆแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้อินกับคู่นี้เท่าไหร่นะฮะฉะนั้นตอนที่มันมาใหม่ๆผมไม่ได้สนใจเลย คือดู trailer เนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็แปลกดีนะ มันนำเสนอแบบมีความเป็นซิทคอม มีความเป็นแบบเล่นแง่เล่นสไตล์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งผมรู้สึกว่าโอเค ก็แปลกใหม่ดีเราไม่เคยเห็น Marvel มาในมิตินี้อะไรเงี้ย ผมก็ยังไม่ได้สนใจแต่ก็หลังจากผ่านไปสักพักหนึ่งเพื่อนผมหลายๆคนก็มาบอกว่าเฮ้ยดีมากเลยเฮ้ยไปดูสิอะไรเงี้ยเราน่าจะต้องชอบแน่เลยอะไรเงี้ยผมก็โอเคฟังไว้อะไรเงี้ยจนกระทั่งเพิ่งได้มาดูจริงๆครับซีรีส์มีทั้งหมด9ตอนนะฮะและพอผมได้ดูจบเนี่ยเพิ่งดูจบเองเนี่ยแล้วรู้สึกว่าโอ้โหตายแล้วเราแบบผิดคาดมากเลยไอสิ่งที่เราแบบว่าคิดว่ามันจะงั้นๆน่ะดูแล้วเฉยๆปรากฏว่าโอ้โหนี่เป็นซีรีส์ที่ดีงามชิบหายวายวอดมากๆทุกคนคือมันงดงามมากๆมันเป็นทั้งซีรีส์ที่แบบทำให้เราได้เข้าใจถึงตัวละคร2ตัวนี้แล้วเราได้รู้เลยว่าตัวละครอย่างแวนด้าเองเนี่ยซึ่งแน่นอนว่าเราจะเห็นเขาเสียพี่ชายอย่าง Quicksilver ที่ไอ Avenger Age of Ultron ใช่ไหมช่วงภาค2อ่ะก็เจ็บปวดและเสียพ่อแม่ก็แล้วและยังจะต้องมาเสียคนรักอย่างวิชั่นอีกใน Avenger Infinity War ใช่ไหมครับแล้วเราก็จะได้เห็นเลยว่าแบบ นางจะต้องแบกรับความโดดเดี่ยวเนี่ยได้อย่างแบบคือมันเจ็บปวดมากแค่ไหนอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็เหมือนกับเราก็จะไปเห็นของทรอของอะไรเงี้ยมากกว่าในจักรวาลหลักใช่ไหมในหนังอย่าง Avenger อย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาดูในฝั่งของ แวนด้าเนี่ยเรารู้สึกว่านางต้องผ่านอะไรมาเยอะมากซึ่งผมก็เลยจั่วหัวว่า เราจะอยู่กับความจริงที่แหลกสลายไปแล้วได้ยังไงนะฮะนี่คือตัว motto ของซีรีส์เรื่องนี้เลยนะครับซึ่งฟังดูแล้วมันน่าเศร้ามากนะแต่ผมบอกเลยว่าตัวซีรีส์ไม่ได้เศร้าเลย <laughs> ซีรีส์คือโคตรสนุกเลยทุกคนคือ3ตอนแรกเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะดูต่อดีไหมเพราะว่ามันดำเนินเรื่องแบบซิทคอมอ่ะเหมือนซิทคอมอเมริกาช่วงยุค1950อะไรเงี้ยครับเป็นซิทคอมที่โอ้โหอเมริกันผมรู้สึกว่ามันมีความแบบเหมือนหนังอย่าง Truman Show อ่ะที่เหมือนกับตัวละครจะต้องไปอยู่ในเหมือนกับโลกเสมือนอะไรบางอย่างแล้วเราก็แบบจะต้องทักทายเพื่อนบ้านจะต้องไปทำงานทุกอย่างมีชีวิตที่ดูแบบเหมือนกับอยู่ในสมมติถ้าแบบเมืองไทยก็นึกถึงพวกบางรักซอย9หรือว่าพวกแบบอะไรอ่ะนั่นแหละไอ้ที่เราเห็นพวกซิทคอมทั้งหลายอ่ะนะครับ แต่เราอ่ะรู้สึกว่า พอมาอยู่ที่เรื่องนี้แล้วเป็นตัวละคร Marvel เนี่ยเฮ้ยมันจะเล่นอะไรมันจะเล่นเวทมนต์ไหมมันจะเล่น magical ยังไงอะไรเงี้ยทีนี้ ตอนแรกเนี่ยมันเป็นตอนขาวดำเลย เราอาจจะไม่ชินกับไวยากรณ์เท่าไหร่ ผมขอแนะนำให้ทุกคนดูไปก่อนนะฮะ3ตอนแรก ตอนที่ 2 ตอนที่ 3 เนี่ยมันก็จะเริ่มแบบมี develop ของมันมากขึ้นจนมาถึงตอนที่ 4 แล้วก็หลังจากนั้นขึ้นไปเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันจะมีเรื่องที่สนุกมากตามมา แล้วเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ และสำคัญคือผมรู้สึกว่า Marvel มันยิ่งพาเราไปไกลมากขึ้นเรื่อยๆทุกคน คือมันไปไกลแบบที่เราไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าเขาจะเสิร์ฟอะไรให้กับเราอ่ะ คือมันมีเรื่องที่เซอร์ไพรส์ตลอดเวลา มันมีเรื่องที่เราคาดเดาไม่ได้ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะจบยังไง และสำคัญนะทุกคน เราจะได้เจอแบบ คือเห็นทั้งครอบครัวเลย คือเราจะได้เห็นแวนด้ากับวิชั่นกลับมาพบรักกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คือพูดง่ายๆว่าเขาจะตัดออกจากโลกภายนอกเลย แล้วมาอยู่ในโลกของไอซิทคอมเมืองเนี้ยที่ชื่อว่า เมืองเวสต์วิลนะครับ เมืองเวสต์วิลเนี่ยก็เป็นเหมือนเมืองที่แบบ อยู่ในโลกที่เขาจะเป็นโลกของเขาเองอะนะฮะ แล้วก็ทุกผู้คนก็น่ารักเป็นเมืองเล็กๆใช้ชีวิตกันอย่างสงบอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วแวนด้ากับวิชั่นก็จะมีลูกกันด้วยนะฮะ แล้วเป็นลูกที่แบบเป็นลูกแฝดที่น่ารักมากเลย คือผมบอกเลยว่าลูก Wanda Vision นี่คือ ชื่อแฮร์รี่กับทอมมี่ เอ๊ะไม่ใช่ ชื่อบิลลี่กับทอมมี่นะฮะ ก็คือแบบดูแล้วน่ารักอะนะครับ ผมรู้สึกว่ามาขโมยซีนแย่งซีนได้ดีมาก และสำคัญคือหนังจะพาเราออกไปจากจักรวาลเดิมๆ ให้เราได้เห็น ความแปลกใหม่หรือว่าพลังใหม่ๆ ที่เราจะได้เห็นว่า ไอตัวแวนด้าหรือวิชั่นสามารถทำได้อะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็ พาเราไปลุ้นแล้วก็ไปชนภัยอะไรหลายอย่าง ซีรีส์มันมีความเป็นแบบ family มีความเป็นดิสนีย์มาก มีความเป็นครอบครัวมาก แล้วผมก็เลยแบบชอบเป็นพิเศษเลย เพราะผมรู้สึกว่าเหมือนกับเราได้รู้จักตัวละครเหล่านี้มากขึ้นนะครับ แล้วก็เรารู้สึกว่าตัวเรื่องเนี่ยก็ต้องชื่นชมฝั่งครีเอทีฟมากว่าเขาสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้กับงานได้อย่างน่าทึ่งมากๆ ผมรู้สึกว่าในแง่ของไอเดียคอนเซปต์หรือว่าการเล่าเรื่องเนี่ย ผมว่าเขาเล่าตอนนึงเนี่ยประมาณแค่ 30 นาทีเท่านั้นเองนะฮะ แล้วในตอน 30-40 นาทีเนี้ยนะมีแค่ 9 ตอนเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้เฉลี่ยเวลาในแต่ละตอนได้อย่างแบบเขาเรียกว่าดูแล้วกลมมาก ดูแล้วลงตัว ดูแล้วแบบรู้สึกว่าไม่สั้นหรือว่าไม่ยาวเกินไป มันดูแล้วมันกำลังดีอะนะครับ แล้วที่สำคัญคือเรารู้สึกว่า เรายิ่งเข้าใจตัวละครมากขึ้น แล้วเราก็ได้เห็นว่าบางครั้งเนี่ยอย่างแวนด้าเองเนี่ยที่เขาแบบความจริงบนโลกณปัจจุบันของเขามันแหลกสลายไปแล้วใช่ไหมฮะ โอเค หลังจากนี้ผมอาจจะมี spoil นิดนึงนะต้องเตือนไว้ก่อน ฉะนั้นถ้าใครไม่อยากฟังตรงนี้หรือใครยังไม่ดูไปดูก่อนแล้วให้มาฟังก็ได้นะครับ โอเคงั้นผมขออนุญาตเข้าเนื้อหาเลยเนาะซึ่งอาจจะมี spoil นิดนึงเหมือนกันนะครับ คือ แวนด้าเนี่ยเขามี การ ทดแทนสิ่งที่มันเป็นรอยแผลในจิตใจเขายังไง ก็คือเขาเลือกที่จะสร้างความจริงชุดใหม่ขึ้นมา ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเขาก็จะต้องปกคลุมเวสต์วิลของเขาทั้งเมืองเลยนะฮะ ผู้คนที่อยู่ในเมืองก็จะต้องถูกแบบว่าเหมือนล้างสมองแล้วก็มาทำตามบทบาทของตัวเองที่ได้รับ แล้วก็จะถูกควบคุมโดยแวนด้านางจะควบคุมทุกอย่างอะไรเงี้ยจนกระทั่งวิชั่นก็จะค่อยๆเหมือนตาสว่างแล้วค่อยๆหาความจริงเรื่อยๆพร้อมกับคนที่อยู่บนโลกภายนอกที่จะพยายามจะแบบมาทำให้ทุกคนในเมืองตาสว่างแล้วก็หยุดยั้งอะไรตรงนี้ให้ได้อะไรเงี้ยนะครับผมว่าแค่นี้มันก็มันแล้วนะดูแล้วสนุกเลยแหละนะครับเพราะว่าเราก็จะเห็นคนข้างนอกที่เข้ามาอยู่ในโลกของเวสต์วิลเวสต์วิลเนี่ยมันทำเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นโลกที่เหมือนกับเป็นถูกครอบไว้อะคือผมพูดง่ายๆเหมือนถูกครอบกะลาไว้อะ <laughs> เนี่ยฉะนั้นคนที่ตามืดบอดก็ยังอยู่ในกะลานะครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเห็นถึงความน่าสงสารเราเห็นถึงความแบบ มันก็จะลงลึกไปถึงเรื่องจริยธรรมว่าสิ่งที่แวนด้าทำมันถูกต้องหรือเปล่าจริงๆเขาก็ไม่สามารถที่จะทำอย่างนี้เพราะว่ามันก็เป็นการล่วงล้ำอำนาจสิทธิส่วนบุคคลหรือว่าอำนาจเขตแดนอะไรต่างๆด้วยนะฮะมันก็ไม่ใช่เป็นงานที่ถูกต้องแต่ว่าถ้าพูดถึงในแง่ของผลกระทบทางจิตใจถ้าเกิดว่าเรามีพลังอย่างนี้แล้วเราต้องสูญเสียคนในแบบนี้ถามว่าเป็นเราเราทำไหมซีรีส์เขาก็ตั้งคำถามตรงนี้ไว้เหมือนกันแล้วก็ตัวละครรวมถึงตัวเราเราก็รู้สึกว่าถ้าเรามีพลังอย่างนี้เราก็คงทำเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราปกติสุขได้ถึงแม้ว่านั่นจะเป็นความสุขที่เราต้องสร้างมันขึ้นมาถึงแม้ว่าเราจะต้องเหมือนกับมโนมันขึ้นมาหรือว่าสร้างโลกปลอมๆขึ้นมาเนี่ยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกใบนั้นเนี่ย มันเป็นของจริงความรักมันเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องจริงและคำว่า family forever เนี่ยหรือว่าเป็นความฝันลึกๆของแวนด้าที่เขาอยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอยากจะมีคู่รักอยากจะมีลูกแล้วก็อยากจะมีชีวิตที่ปกติสุขเนี่ยนั่นก็คือสิ่งที่เขาได้รับ ความสมหวังในเรื่องนี้นั่นเองแต่ว่ามันจะไม่ใช่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นและจะอยู่ตรงนั้นตลอดไปเพราะว่าแน่นอนว่าสิ่งที่นางทำมันไม่ถูกต้องแล้วมันเป็นการที่จะฝืนความเป็นจริงนะครับแล้วเราจะแบกรับความจริงที่มันแหลกสลายได้ยังไงในเมื่อเราแบบ เราหนีมันเราพยายามที่จะสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมาแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็หนีความจริงที่มันเป็นความจริง ที่แท้ทรูไม่ได้อยู่ดีนะฮะสุดท้ายเราก็ต้อง ค้นพบว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ solution ที่ถูกต้องอะไรเงี้ยนะฮะแล้วในหนังเนี่ยก็จะมีตัวร้ายหรือว่าตัวอะไรที่แบบมาแบบไม่น่าเชื่อเลยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนอย่างแวนด้าแม็กซิมอฟเนี่ยใครจะไปต่อกรเนี่ยแกได้เพราะว่าแกคือเก่งมากพลังนี่คือเยอะเลเวลแบบแทบจะฆ่าธานอสได้เลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยฉะนั้นคุณต้องดูเองว่าแบบมันสามารถ beyond กับเรื่องนี้ได้ยังไงนะครับรวมถึงวิชั่นเองเนี่ยเขาก็จะมีแบบตัวละครที่มารับเชิญเพื่อที่จะมาต่อกรกับเขาเหมือนกันซึ่งก็น่าทึ่งมากนะฮะ ในตัวเรื่องก็จะมีการพูดถึงแบบว่าหน่วยงานที่ชื่อว่า SWORD นะครับ S O S W O R D ก็คล้ายๆแบบ sword ที่แปลว่าดาบนะฮะก็คือก็เป็นหน่วยงานใหม่ที่เรารู้สึกว่าอาจจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องในหนังเรื่องต่อๆไปของ Marvel ก็ได้นะครับอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันคล้ายๆกับฝั่งของโลกิที่มี TVA นะซึ่งอันนั้นก็ดีมากเหมือนกันนะฮะในฝั่งที่เขาเซตโลกมาฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่า ผมทึ่งในความสามารถของ Marvel ที่เขาจะพาโลกของคนดูให้มันไปไกลกว่าที่มันเป็นหรือว่าที่มันมีอยู่นะครับผมรู้สึกว่า มันเจ๋งมากเลยนะฮะแล้วเรารู้สึกว่าแบบ หลายๆครั้งอะชีวิตคนเรามันย้อนเวลากลับมาไม่ได้แล้วอะคืออะไรที่มันเกิดขึ้นมันก็ต้องเกิดไปแล้วเราก็ต้องแบกรับมันไว้อะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสะเทือนใจเราเหลือเกินเวลาเราได้เห็นตัวละครที่แบบเขารู้ว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันไม่ใช่ความจริงแต่เขาไม่สามารถที่จะแบบ move on กับมันได้อะ มันเป็นสิ่งที่มันอยู่ในใจเขาเขาอยากให้มันอยู่ตรงนี้แล้วมันอยู่ในใจเขาตลอดไปอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันเป็นสิ่งที่ ตัวละครนี้ก็อย่างน้อยเราก็ดีใจที่ตัวละครนี้เขามีความสุขแบบนี้จริงๆสักครั้งหนึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็นความสุขชั่วคราวนะฮะถึงแม้ว่ามันจะต้องหลอกตัวเองแต่ว่าในห้วงนั้นน่ะที่ผมบอกคือด้วยความที่ว่า ความรักเหล่านั้นมันเป็นเรื่องจริงฉะนั้นนั่นแหละคือความจริงที่จะอยู่ในใจของแวนด้าไปตลอดกาลอันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าพอเราดูซีรีส์เรื่องนี้จบเราแบบ เราทั้งประทับใจแล้วก็สะเทือนใจมากๆอะไรเงี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าแบบสิ่งที่นางกำลังโฮอยู่อ่ะมันไม่สามารถที่จะโฮต่อไปได้เพราะว่ามันกำลังฝืนกับ โชคชะตาหรือว่าชะตาลิขิตของโลกอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้น นางจะ landing ยังไงต้องไปดูเองซึ่งผมบอกเลยว่าแบบโอ้โห heart breaking มากๆเลยแล้วแบบทำให้ผมรู้สึกประทับใจมากๆกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับประทับใจมากกว่า โลกิด้วยซ้ำผมดูโลกิผมก็หลายคนก็คงไปชอบเรื่องนั้นมากอะเนาะคือเรื่องนั้นก็ถือว่าเขาก็มีความดีความงามของมันแต่ว่ากับเรื่องเนี้ยด้วยความที่ว่าเป็น personally ส่วนตัวที่ชอบเรื่องครอบครัวชอบเรื่องของแบบ การแบกรับความเจ็บปวดการที่เราต้องแบกรับความจริงที่เราใจสลายทุกคนเกิดมาเราอาจจะใจสลายกับบางเรื่องแต่กรณีอย่างแวนด้าหรือทรอเองเนี่ยเขาใจสลายหลายๆครั้งแล้วเป็นแบบการที่สูญเสียครั้งใหญ่ครั้งสำคัญทั้งนั้นเลยในขณะที่คนอื่นอาจจะไม่ได้แบบสูญเสียเยอะหรือว่าเข้าใจความเจ็บปวดเนี่ยมากเท่ากับตัวเขานะครับฉะนั้น ผมก็เลยแบบ พอได้ดูแล้วได้เข้าใจเนี่ยมันก็เลยยิ่งรู้สึกไปมากกว่าเดิมว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นซีรีส์ที่แบบได้พูดกับคนดูในประเด็นนี้ได้อย่าง ลึกซึ้งมากๆแล้วก็ตัวธีมของเรื่องมันมีความสดใสมันมีความแบบเหมือนกับ เป็นสีลูกกวาดอ่ะมีความเป็นสวนสนุกมีความเป็น theme park มีความเป็น อะไรต่างๆที่เรารู้สึกว่า ดูเหมือนกับเป็นเมืองที่น่ารักสดใสแต่ว่าจริงๆแล้วหนังเนี่ยมันพูดถึงเรื่องที่แบบ มันลึกซึ้งเป็นเรื่องของชีวิตมากแล้วก็มันก็พูดถึงเรื่องของแบบมีความเป็น จักรวาลอะไรบางอย่างที่มันมีความไซไฟเข้ามาเกี่ยวข้องมีความแบบเขาเรียกว่าการที่จะสร้าง ตัวตนขึ้นมาอีกโลกนึงอะไรเงี้ยนะฮะมันเป็นเรื่องผิดหรือเรื่องถูกอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเรื่องเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องผมว่าตรงนั้นก็เป็นเรื่องที่สนุกเลยแล้วมีด็อกเตอร์มีตัวละครรับเชิญที่เราจะได้เห็นในหนังเรื่องอื่นเนี่ยเข้ามาอยู่ในเรื่องนี้ด้วยนะครับก็ต้องไปดูเองว่าเป็นตัวไหนบ้างนะครับก็ ส่วนที่ผมรู้สึกว่าผมสะเทือนใจมากที่สุดก็อยากมาแชร์นิดนึงก็คือตรงประโยคบอกลาของ แวนด้ากับวิชั่นแล้วกันนะฮะคือเขาก็จะก่อนที่จะบอกลากันเนี่ย ก็จะมี ฉากที่เขาพาเด็กๆไปเข้านอนซึ่งแน่นอนว่านั่นก็คือจะเป็นการเห็น ลูกของตัวเองครั้งสุดท้ายแล้วนะครับที่ แวนด้าก็บอกว่าขอบคุณนะเด็กๆขอบคุณนะที่เลือกแม่เป็นแม่ของลูกอะไรเงี้ยผมฟังฉากนั้นก็แบบโอ้โห heartbreaking แล้วตรงฉากนั้นผมรู้สึกว่าแบบ คือเด็กมันขโมยซีนมากอะเรื่องเนี้ยคือน้องแม่งเล่นดีมากเล่นน่ารักน่ารักคือแล้วพลังอะไรต่างๆก็น่าสนใจแถมยังมีการ cross over ของไอตัวไอ Quicksilver ด้วยนะที่ไปเอา Quicksilver จากจักรวาลของ 20th Century Fox ที่เป็น X-Men หรืออะไรต่างๆมาอยู่ในเรื่องนี้แทนไอ Quicksilver ที่อยู่ในจักรวาลหลักของ Marvel อะไรเงี้ยนะฮะ แต่เขาก็มีเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะก็มีเฉลยมันอะไรเหมือนกันถือว่าไลฟ์เหมือนกันนะ Marvel อ่ะนะครับก็มีความเซอร์ไพรส์อะไรกับคนดูหลายอย่างเหมือนกันนะครับ แล้วก็ วิชั่นเนี่ยเขาก็บอกว่าวันด้าผมรู้ว่าเราอยู่กันแบบนี้ไม่ได้แต่ก่อนที่ผมจะไปอ่ะ ผมรู้สึกว่าผมต้องรู้อะไรบางอย่าง ผมอ่ะเป็นอะไรอะไรเงี้ยเขาถามว่าเขาเป็นอะไร เพราะว่าวิชั่นเนี่ยตอนที่เขาตาสว่างอ่ะเขาแทบจะไม่รู้จักแล้วว่าตัวตนเขาเป็นใครเขารู้แค่ว่าเขารักแวนด้ามากแต่นอกเหนือจากนั้นเขาไม่ได้มีความทรงจำในอดีตอะไรหลงเหลืออยู่เลยจนกระทั่งเขาสามารถแบบค่อยๆ recovery ค่อยๆตาสว่างขึ้นมาได้อะไรเงี้ยจนเขาได้ เข้าใจครั้งหนึ่งว่าตัวตนเขาก่อนหน้านี้เขาเป็นอะไรมาอะไรเงี้ยนะครับ ฉะนั้นแวนด้าก็เลยตอบไปว่า วิชั่น คุณคือส่วนหนึ่งของ Mind Stone ที่อยู่ในตัวฉันโอ้โหฟังแค่นี้ก็แบบคือคิดประโยคนี้ได้ยังไงอะ dialogue นี้มันไพเราะงดงามแล้วก็น่าเศร้ามากๆคุณคือส่วนหนึ่งของ Mind Stone Mind Stone ก็คือ ไอตัวอัญมณีที่พูดถึงเรื่องจิตใจเรื่องของจิตวิญญาณนั่นเองนะครับนั่นก็คือว่าจิตวิญญาณของคุณเนี่ยอยู่ในตัวฉันคุณคือสายไฟ เลือดและเนื้อที่ฉันสร้างขึ้น คุณคือความเศร้าและความหวังของฉัน แต่ส่วนใหญ่ คุณก็คือคนที่ฉันรัก นั่นคือมันแสดงให้เห็นเลยว่าเรื่องนี้มันพูดถึงโลกที่อาจจะเป็นเหมือนโลกปลอมๆของแวนด้าแต่ว่ามันเป็นโลกที่ เราจะได้เห็นเลยว่า บางครั้งเนี่ยความจริงอันโหดร้ายมันทำให้เราจะต้องบีบให้เราต้องสร้างโลกปลอมๆเนี่ยขึ้นมาเพื่อที่จะประโลมว่าอย่างน้อยโลกใบนี้ก็ไม่ใจร้ายกับเราเกินไป นะครับ ทีนี้ ไอ้วิชั่นก็ตอบว่า ผมอ่ะเคยเป็นเสียงที่ไม่มีร่างกายเพราะเขาเคยเป็นจาวิกมาก่อนใช่ไหม ผมเคยเป็นร่างกายที่ไม่ใช่มนุษย์ และตอนเนี้ย ความทรงจำของผมก็กลายเป็นความจริง ใครจะรู้ว่าผมจะกลายเป็นอะไรต่อไป เราเคยบอกลากันมาก่อน จึงสมเหตุสมผลแล้วเขาก็หยุดพูดไป ไอ้ตัวแวนด้าก็บอกว่าที่เราจะได้กล่าวทักทายกันอีกครั้งหนึ่ง แล้ววิชั่นก็ปิดท้ายด้วยว่าลาก่อนที่รักก่อนที่ร่างเขาจะค่อยๆสลายหายไป คือเอาจริงอะฉากร่างสลายหายไปนี่มันดู cliché มากๆเลยนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็จะเห็นในหนังเรื่องอื่นๆเยอะแยะมากมายแต่ว่าพอมาเรื่องนี้เรารู้สึกว่าด้วยบริบทที่เขา setting ไว้นะก็ตัวโลกที่มันอยู่ดีๆไอภาพในหัวมันเริ่มรวนๆแล้วมันก็จะเปลี่ยนนั่นไปเปลี่ยนนี่มาอะไรเงี้ยนะฮะ ผมว่ามันแบบ มันแสดงถึงความสับสนมันแสดงถึงความเจ็บปวดมันแสดงถึงความอ่อนล้าและมันก็แสดงถึงความเข้มแข็งในตัวผู้หญิงคนหนึ่งได้ดีมากๆนะฮะและ อย่างที่วิชั่นบอกก็คือหลังจากนี้เราอาจจะ beyond ไปเจอกันใหม่ด้วยอะไรกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้เราไม่รู้ว่าจะกลับมาพบกันด้วยใน ลักษณะไหนอะไรเงี้ยแต่ผมก็บอกเลยว่า Marvel มักจะมีเซอร์ไพรส์ที่เราคาดไม่ถึงเสมอนะฮะฉะนั้นผมก็เลยแบบดูเรื่องนี้จบแล้วแบบพอไปถึงตอนท้ายนะมันก็ มันจี๊ดเรามากๆเลยอ่ะจี๊ดในแบบที่ว่าเราไม่ต้องมีซีนบิวเศร้ามากขนาดนั้น แต่ว่ามันอิ่มมันมีความสุขแต่มันก็สะเทือนใจ ก็อย่างที่ผมได้จั่วหัวไว้ว่าเราจะอยู่กับความจริงที่แหลกสลายไปแล้วได้ยังไง ความจริงหลายๆครั้งเนี่ยมันไม่เป็นอย่างที่เราต้องการ เราไม่ได้หวังให้มันเป็นอย่างนี้ แล้วถ้าเราเลือกที่จะแก้ได้ เราย้อนอดีตไปได้ เราก็คงแบบ เราจะไปเปลี่ยน ไทม์ไลน์ของเราไหมบางทีไทม์ไลน์เราอาจจะดีกว่านี้ก็ได้อะไรเงี้ยนะฮะแต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นไปแล้ว แล้ววันนี้เราไม่ได้มีอัญมณีที่จะดีดนิ้วกลับไปย้อนเวลาอะไรอย่างนั้นได้แล้วเนี่ยเราจะทำยังไง เราจะใช้ชีวิตของเราต่อไปยังไง นั่นก็หมายความว่าเราก็ต้องเข้มแข็งพอที่จะยอมรับความจริง และก็ต้องยอมรับให้โลกหมุนต่อไปนะครับ โดยที่เราก็ได้รู้ว่า คือจริงๆเรารู้อยู่แล้วล่ะ แต่เราแค่ไม่ยอมรับมันเองว่า สุดท้ายเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนอะไรได้หรือควบคุมอะไรได้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะไม่ถูกใจเรา มันอาจจะเป็นความผิดพลาดของเราส่วนหนึ่ง แต่สุดท้ายอ่ะ เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ เพราะนั่นคือความจริง และความจริงก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องยืนหยัดนะก็ ต่อให้เราจะต้องโดดเดี่ยว เหมือนกับที่แวนด้าบินไปบนฟ้า แล้วก็ล่องลอยไปบนอากาศคนเดียวตอนจบเนี่ย ผมว่ามันก็ดูทั้งสวยงามในแบบที่มันควรจะเป็น แล้วมันก็เจ็บปวดมากๆนะครับ มันดูแล้วมันเป็นแบบ มันเป็นเรื่องราวที่เรารู้สึกว่ามันเป็นความสุขจริงๆของแวนด้าแล้วเราดีใจที่เรา appreciate มากเลยที่ Marvel เขาทำเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะว่าเราได้เห็นว่า การที่คนเศร้าคนหนึ่งที่เขาแบบรู้สึกว่า เขาไม่เหลืออะไรแล้ว แต่อย่างน้อยเนี่ยมันมีความจริงเล็กๆ มันมีมุมเล็กๆ หรือเมืองเล็กๆ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขายังมีตัวตนอยู่ ยังมีความสมบูรณ์ในแบบที่เขาอยากจะให้มันเป็น ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่นั่นแหละ คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดที่จะยังอยู่ในใจเขา ถึงแม้ว่าเขาไม่สามารถกลับมาทำอะไรอย่างนี้ได้อีกแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าไอ้คนที่อยู่บนเมืองเขาก็อาจจะโกรธ <laughs> แวนด้า ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องทางศีลธรรมที่ไม่ค่อยถูกต้อง แต่ว่านั่นแหละ มันเป็นสิ่งที่ ฮีโร่ไม่สามารถที่จะเรียกร้องได้อะพูดง่ายๆว่าฮีโร่เขาต้องช่วยคนต้องทำนั่นทำนี่ตลอดเวลาใช่ไหมต้อง act like a hero ตลอดเวลา แต่ว่าจริงๆแล้วมุมของฮีโร่ที่อ่อนแอแล้วมันไม่ได้เข้มแข็งแล้วมันก็มีความเจ็บปวด มันมีความต้องการ มันต้องมีความแบบต้องการความสุข ต้องการครอบครัวปกติ ต้องการชีวิตที่มันดีงามเหมือนคนอื่น เขาก็ต้องการสิ่งนั้นเหมือนกันนะ ฉะนั้นเราก็ดีใจที่Disneyplus Marvel ก็สร้างเรื่องนี้ให้กับเขา ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นการเติมมิติให้กับตัวละครอย่างแวนด้าแล้วก็รวมถึงวิชั่นให้มัน สมบูรณ์แบบแล้วเรารัก2ตัวละครนี้มากขึ้นเยอะเลยจากตอนแรกเราไม่ได้อินขนาดนั้นนะครับ ฉะนั้นผมก็เลยแบบ เชียร์ใครที่ยังไม่ดูนะครับ ให้ลองไปดูกัน แล้วก็ใครที่ดูแล้วเนี่ย ก็อยากให้มาลองคอมเมนต์กันว่าคุณ อินหรือว่าชอบเรื่องนี้เหมือนเราหรือเปล่า ส่วนตัวผมรักเรื่องนี้มากๆเลย ผมรู้สึกว่า ผมถูกโฉลกกับเรื่องประมาณนี้มากๆ แล้วก็ มันทำถึงอ่ะแล้วมันเซอร์ไพรส์เราถึงแม้ว่ามันจะมีตอนแปลกๆ มันอาจจะไม่ใช่รสชาติที่เรารู้จัก มันอาจจะมีความน่าเบื่อหรือว่าความแบบอีหยังวะนิดนึงในช่วงแบบแรกๆอะไรเงี้ยที่เราเห็นภาพขาวดำเห็นเฮลิคอปเตอร์ที่มาเป็นสีอย่างเดียวในขณะที่จอดำอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า มัน concept หรือเปล่าวะ conceptual เปล่าวะพยายามจะเล่นอินดี้อะไรวะอะไรเงี้ยแต่พอเราดูไปเรื่อยๆเราจะเข้าใจเหตุผลมาหมดเลยเขาตอบเหตุผลเขาปูอะไรมาเขากลับไปตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยได้ค่อนข้างเคลียร์มากๆอะนะฮะแล้วก็ เรารู้สึกว่าแบบ เราโอเคเลยแค่สงสัยนิดนึงว่าไอวิชั่นอีกตัวหนึ่งมันไปไหน <laughs> แค่นั้นเองแต่ว่าส่วนอื่นๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันลงตัวแล้วก็ดีงามมากๆโดยเฉพาะ part ของครอบครัวนี้ที่เขาบอกว่า family is forever นี่คือแบบเราแบบ เรา stun มากเรารักมากเลยเป็น energy ที่เราแบบ เราดีใจที่ได้มาดูเรื่องนี้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ขอเป็นอีกเสียงหนึ่งที่บอกต่อว่าเรื่องนี้ดีจริงนะครับดีกว่าหน้าหนังแล้วถ้าคุณไม่ได้ชอบ2ตัวละครนี้คุณต้องลองเปิดใจดูอ่ะผมบอกเลยว่าผมเองผมไม่ได้อิน2ตัวนี้มาตั้งแต่ต้นนะแต่ว่าพอดูเนี่ยรู้สึกว่า ผมรักเรื่องนี้ชิบหายเลยนะฮะคือรักมากแล้วก็ รู้สึกเจ็บปวดแทนอ่ะรู้สึกว่ายิ่งในแบบช่วงเวลาโควิดแล้วเราได้พบเจออะไรต่างๆหรือเราเองเราก็พบเจอความสูญเสียอะไรบางอย่างหรือว่าช่วงเวลาที่เราไม่สามารถย้อนกลับมาได้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าถ้าเรามีพลังอย่างนี้นะเหมือนแวนด้านะเราคงอยากจะ สร้างโลกความจริงอีกชุดหนึ่งขึ้นมาเหมือนกันอะไรเงี้ยนะฮะแต่สุดท้ายก็นั่นแหละในโลกความเป็นจริงเราก็ต้องเข้มแข็งพอที่จะรับความจริงต่างๆให้ได้โดยที่ไม่ต้องใช้พลังนั้นนะไม่ต้องสร้างโลกปลอมๆขึ้นมาเพราะสุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่มีอยู่จริงอยู่ดีสุดท้ายมันก็ไม่ได้จีรังใช่ไหมสุดท้ายเราก็ต้องหาทางไปต่อแล้วก็เรามีลมหายใจแล้วก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ งดงามแล้วกันเป็น happy sad อะนะฮะที่ผมรู้สึกว่า ดูเรื่องนี้แล้วก็รู้สึกอะนะ คนอาจจะฟังมาถึงตรงนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเศร้ามากเปล่ามันดึง deeply เลยหรือเปล่าผมว่ามันก็แล้วแต่คนจะมองเนาะคุณจะมองว่ามันสนุกสนุก เพลินๆก็ได้แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกว่าด้วยความที่ว่า feeling ตอนนี้มันค่อนข้าง blue แบบรู้สึกแบบ เรามีความผิดพลาดเหมือนกันเราอยากย้อนเวลาเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเหมือนกันนะว่าแบบเราอยากจะมีโลกอย่างนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โลกที่แบบเหมือนกันไปใช้ชีวิตสงบสงบเป็นโลกเดี่ยวๆที่ไม่ยึดติดอะไรกับใครเป็นโลกที่เราสามารถได้อะไรอย่างดั่งใจอย่างที่เราต้องการได้ซึ่งแน่นอนว่าในความเป็นจริงมันไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ ก็ลองไปดูเผื่อคุณจะได้แบบรู้สึกซึมซับไปกับมันรู้สึกแบบเจ็บปวดรู้สึกแบบ เหมือนเยียวยาอะไรเงี้ยค่อยๆ moving on ไปกับมันนะครับก็เป็น coming of age series เหมือนกันแหละเนาะนะครับอยากให้ลองดูกันด้วยตัวเองนะครับอ่ะโอเคขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่ดูแล้วเป็นยังไงบ้างก็มาเล่าให้ฟังได้เนาะนะครับอันนี้ก็คือรีวิวของผมนะครับ ก็ใครที่ชอบรีวิวหรือว่าติดตามรับฟังผมก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NapatSL นะฮะทั้งในช่อง YouTube แล้วก็ TikTok เลยนะครับก็จะมีเรื่องราวซีรีส์หรือภาพยนตร์มาเล่าสู่กันฟังนะฮะโอเควันนี้ก็ขออนุญาตจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันครับ ไปก่อนครับสวัสดีครับ